คือเราจะไม่ขายของปลอมเลย
แล้วเราซีเรียสมากเรื่องนี้เรื่องขายของปลอม
จริงเหรอ
ถ้ามีปลอมปุ๊บเดี๋ยวยึดใบประกาศเลย หืม
เป็นไงคะ
อันนี้ซื้อจากไหนอะเนี่ย
เฮ้ย ไม่นะพีทไม่นะ
ซื้อจากไหนอะเนี่ย
แพ้เป้า
อืม
ลุ้นกลัวได้ใบประกาศคืน
เป็นไงคะเป็นไงคะ
เออ
เป็นไงคะเป็นไงคะ
เออผมถามอย่างหนึ่งร้านเนี่ยฮะ ห้องน้ำมันมีที่ฉีดตูดไหมห้องน้ำมันมีที่ฉีดตูดไหม
นัดบ่ายโมงป่านนี้ยังไม่มาอีกจะโทรตามเนี่ย ไม่มาสักที
ฝากดูกระเป๋าหน่อยค่ะคุณแปม
ได้ค่ะเดี๋ยวแปมขอดูหน่อยนะคะ
ค่ะ 3 ใบนะคะ
แล้วเขานัดถ่ายนานแล้วไม่มาสักที เนี่ยมาแล้วเนี่ย ดูนาง พีท
เอ้ย
เร็วๆหน่อยเขานัดบ่ายโมง
ฮะ เออก่อนได้ปะ
ไม่ได้
ร้านคุณแปมมีไอ้นั่นปะทำไมอันนี้จะถ่ายเลยเหรอ
อัน ใช่ เรื่องขี้ต้องเก็บเอาไว้ก่อนอันนี้มันเวลางานไม่ใช่เวลาขี้
ร้านคุณแปมมีที่ฉีดตูดปะวะ ไม่เดี๋ยวแป๊บเดียวได้ปะไอ้การ
มันต้องแยกแยะให้ได้ไม่ได้เข้าเลย3 2 1
ไม่ produce เขายังไง
ไม่ได้ไม่ได้3 2 1
พี่ไม่ผมพูดจริง
ไม่ได้สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดี The Brand Bag ค่ะวันนี้เราไปไหนกันดีคุณพีท
วันนี้จะมาร้านอะไร
ซินเจียยุอี
สินนี้หัวใช้เหรอบ้าไง
สินแส
จะมาดูดวงเหรอ
ไม่ใช่
เป็นหนึ่ง
เราจะไปไหนกัน
เขาบอกว่าร้านนี้อยู่แถว
ย่าน
ย่านปทุมธานีไม่ค่อยมีร้านอยู่แถวนี้เลยนะ
ปทุมธานี ใช่แล้วมีร้านอยู่ที่นี่ร้านดี
เออ ร้านเปิดใหม่ อืม
แล้วแต่งตัวอะไรมา
ใครนะแต่งตัวนะ
inspiration ช้างไงเคยเห็นไหม
ช้างอะไร
อ้าวที่อยู่หลังหางช้างมันจะมีแบบซีดีติดไง
อ๋อที่ไม่ให้เขารถชนเงี้ยเหรอ
ใช่ฉันกลัวคนโดนชนไง เอาไปดีกว่าปะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
<laughs>
มาพอดีเลยช่วยเลยค่ะ
คุณพีชจัดการเลย
ทำไมอ่ะอ๋ออันนี้คือ
ก็เช็คดูอยู่ว่าแบบแท้ปลอมอะไร
เอามาขายเหรอ
อ๋อจะเอามาขายใช่ไหม
ใช่ใช่ลูกค้าเอามาขาย
อื มอ๋อมีลูกค้า
ลองเช็ค
สามารถเอามาขายที่ร้านได้ใช่ไหมฮะ
ขายแล้วก็ฝากขายก็ได้เทิร์นได้
หืม
อ๋อใบนี้ก็แท้แท้ปกติค่ะ
ใบนี้อีกใบ
ดูหน่อยสิ ให้ราคาสูงไหมเนี่ยร้านเนี่ย
ราคาดีมาก
จริงเหรอ
อ๋อปี 1 2
จริงเขาคูมาได้เลยมาได้เลย
อืม
3ใบโอเคโอเคแท้
แล้วร้านนี้มีห้องน้ำบ้างไหมเนี่ย เออก่อนได้ปะ มีห้องน้ำบ้างไหมเนี่ย
มันไม่ใช่เวลามาเข้าห้องน้ำป่ะมันเวลาทำงาน
อ้าวเหรอ จะสู้ยังไงเล่า
สู้ความปวดแท้ปกติดี
ดูแว็บเดียวเองนะคุณเจี๊ยบ
ไม่ใช่ดูแป๊บเดียวก็รู้เขามีการตรวจสอบแล้วเขา
อ๋อ
มีอยู่แล้ว
เป็นลูกศิษย์ TCF
อ๋อคุณแปมเป็นลูกศิษย์
ใช่ค่ะ
คือเขา
TF
ใช่
ต้องสแกนเป็นนิดนึงเราก็แค่แบบดูช่วยดูนิดนึง
จับนิดนึงมองกระพริบตาก็รู้แล้วผมหลับตา
อ่า
คือไปเรียนรอบไม่ใช่ไปเรียนรอบเดียวไงคะไปหลายรอบด้วยติดใจ
ข้างเดียว เออติดใจใช่
เพราะว่า
เออไปเก็บตกราย
ไหม
นึกว่าเรียน
ละเอียด
อืม
ไปหลายรอบนึกว่าเรียนไม่รู้เรื่อง
ไม่ไม่มันมีอีกคอร์สมันมีหลาย
เออ
อ๋อ
คอร์สกว่านั้น
ใช่ให้แบบมันแบรนด์เยอะขึ้น
เออเดคาเซนมีสองสามคอร์สนู่น
นึกว่าเรียนไม่รู้เรื่องก็เรียบร้อยไป3ใบนี้แท้คุณแปมรับซื้อได้เลยเดี๋ยว
ได้ค่ะ
อืม
ให้เขารับซื้อกันก่อนเดี๋ยวเราไปรอตรงนู้นเนาะ
เออไปรอก่อนโอเค
ได้ค่ะ
อันไหนมา
ค่ะ
เดี๋ยวเราสรุปกันนะคะราคา
ได้ค่ะ
ทุกใบแท้แล้วก็สภาพยังสวยเดี๋ยวแปมตีราคาให้พิเศษเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาค่ะแล้วก็มาคุยกับเจ้าของร้านอีกทีนึงนะจริงๆชื่อร้านอะไรเมื่อกี้เถียงกันอยู่ว่าจะเป็นซินจียู่หยี่หรือว่าซินเส
มาเจอเจ้าของร้านหน่อย ฟินนี้หัวใช้มากกว่าน่าจะอย่างนั้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวจีน
บ้า ตกลงมันชื่ออะไรกันนะครับชื่อร้านเนี่ย
ชื่อร้านชื่อ Brandname by Sincere นะคะ
อ่า Brandname by Sincere
ซินเจียเหมือนภาษาจีนเนาะ
เอาเป็นแบบความจริงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เนาะ อ่ามันแปลว่าความจริงใจอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเจ้าของมีความจริงใจมากถึงใช้ชื่อนี้
ใช่ไหม
ที่สุดค่ะ
อืม อ่าเดี๋ยวมาพิสูจน์สิว่าจริงใจไม่จริงใจ
ค่ะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเล่าว่าร้านนี้เปิดขายมานานหรือยังแล้วก็ขายแบรนด์ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำมาปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อ
โดยที่แบบเราเริ่มแรกจากการทำสปา แล้วทีนี้เราก็แบบเหมือนพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ มีลูกค้าแบบ request มาก็สรรหามาเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็
อืมอืม
มีบริการที่ทำนะคะก็คือมีรับซื้อด้วย รับฝากขาย รับเลี้ยง แล้วก็มีรับ turn มีระบบเงินผ่อนค่ะ
โอ้ยดีนะเนี่ยมีระบบเงินผ่อนด้วย
อืม ระบบเงินผ่อนด้วย
แบบว่า10 ปี
ว่ามันไม่ขนาดนั้น
เอาไว้ไม่ได้เหรอเอาบ้านก็ยังผ่อนกัน10 ปีกระเป๋าผ่อน10 ปีไม่ได้เหรอ
หูขาดก่อนแล้วมั้งที่ใน Shopee อะไรอย่างเงี้ยป่ะครับหรือว่า
อ๋อไม่ผ่อนกับทางร้านเลยค่ะก็ 0% 3
อ๋อผ่อนกับทางร้านนะเหรอ
อ๋อ 0% 3
เดือน
อ๋อ0% 3 เดือน
เดือน
ผ่อนจบก็ส่งกระเป๋าให้
อืม
อ่า
ทันทีค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เอาดีนะคะเพราะว่าบางทีคนยังไม่พร้อมที่จะมีเงินก้อนก็ใช้
ไม่พร้อมด้วยจะใช้ทำไม
ก็อยากจะมีก็ใช้ระบบผ่อนไปให้แบบขอผ่อนสัก10
อ๋อ
ปีแล้วค่อยมาเอาอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเขาให้แค่3 เดือน
ผ่อนพร้อมบ้านไง
อืม
อ่ะโอเคแล้วก็เวลาซื้อขายนี่มีการตรวจสอบแท้ปลอมก่อนรับซื้อหรือเปล่าคะ
ค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าอันนี้คือเราค่อนข้างให้ความสำคัญนะคะกับการตรวจแท้ปลอมคือเราจะไม่ขายของปลอมเลยทุกอย่าง
อืม
อืม
คือแล้วเราต้องผ่านมือกระเป๋าทุกใบต้องผ่านมือนะคะเราก็จะเน้นขายแบบของแท้
อ๋อ แล้วที่สำคัญคุณแปมเขาเป็นลูกศิษย์ TCF ด้วย
อืมใช่
ใช่ไหม
ใครจะจำได้ขนาดนั้น
เมื่อเดือนกรกฎาปีที่แล้ว
อ๋อเพราะ
โอ
ค่ะ
ว่าการันตีได้เลยว่าถ้าเป็นผ่านคอร์สลูกศิษย์
้
TCF มาแล้วต้องสแกนเป็นต้องไม่ให้ขายของปลอม
ใช่แล้วเราซีเรียสมากเรื่องนี้เรื่องขายของปลอมอ่ะ
ใช่ไหม จริงเหรอไม่ใช่ว่ามีใครมีเงินเรียนก็เรียนได้เลยเหรอ
อย่างนั้นแหละ เห็นจ่ายตังค์ก็ได้ใบทุกคนเลย
เอ้าเหรอฉันนึกว่ามีการคัดอะไรอย่างเงี้ย
คัดเราคัดอยู่แล้วอืม
คัด อ๋อเราคัดอยู่แล้วใช่ไหม
คัดว่าใครจ่ายไม่จ่าย
พีทเสียหายนี่เขาเป็นลูกศิษย์
ฮะ
PCF คือมันต้องมีการผ่าน
ใช่
train กว่าจะเรียนได้9โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งกว่าจะได้ใบประกาศมา1ใบ
ไม่ได้ง่ายใช่ไหมคุณแปม
แสดงว่าคุณจะต้องขายของแท้เท่านั้นในร้านนี้
หินยาก ใช่
เดี๋ยวเราก็จะมีการตรวจสอบร้านเนาะว่าแบบว่ามีของปลอมปนอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีปลอมปุ๊บเดี๋ยวยึดใบประกาศเลยตรงนั้น
ตบเลยตรงตบตรงนี้เลยไหม
มีใบประกาศ
ปลอมไม่มีหลุดแน่นอนค่ะเพราะว่าเรียนจบมาแล้วครูก็ยังแบบดูแลให้
อ่
อ่า
เป็นที่ปรึกษาให้
า ใช่
อือหือ
ตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็ประทับใจมาก
ใช่
ยังอยู่ข้างๆเสมอคุณครู
เลย
งั้นเดี๋ยวพาชมร้านกันดีไหมคะว่าแบบว่ามีสินค้าประเภทไหนแล้วก็แบบมีแบรนด์อะไรบ้างที่แบบว่าเด็ดๆตัวเด็ดๆ
มาดูหน่อยซิว่า
limited อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อืมนู่นนี่นั่นอย่างงู้นอย่างนี้
เชิญดูได้เลยค่ะครู
โอเค
ทางร้านแปมก็จะจำหน่ายสินค้าที่แบบคือหลายเล้งเพื่อที่แบบว่าให้ลูกค้าเข้าถึงค่ะ
อันนี้คือไซส์
11
11อืม
สวยค่ะใบนี้สวยใช้งานน้อยมาก
สวยเลยสีดี
อ่ะเดี๋ยวตรวจเราต้องตรวจแท้ปลอมกันหน่อยนะเพราะต้องมี
ได้เลยค่ะ
อืม
การสุ่มตรวจว่าแบบว่าถ้าเรามาที่นี่แล้วก็ต้องขายแท้ทั้งหมดนะจะมาปลอมไม่ได้นะ
อืม อืม
เออแล้วเธอปลอมไหมเนี่ย
ปลอมดิ หืม
เป็นไงคะ
อันนี้ซื้อจากไหนอะเนี่ย
เฮ้ย ไม่นะพีทไม่นะ
ซื้อจากไหนอะเนี่ย
แท้เปล่า
มัน อืม
ลุ้นกลัวได้ใบประกาศคืน
เป็นไงคะเป็นไงคะ
เออ
เป็นไงคะเป็นไงคะ
มันเหมือนนั่นอะ
เหมือนอะไรคะ
เหมือนของแท้เหมือนของแท้
โล่งออกตกลงแท้นะคะ
แท้อยู่แท้อยู่
โอเคใบนี้ก็แท้
เออ
ดูซะเหมือนดูของเขาปลอม
เอาเหรอ
เออ สินค้ามีหลากหลายมากแล้วก็มีแบบว่าแล้วเห็นว่าเราฝากเลี้ยงด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือรับฝากเลี้ยงนี่คือยังไง
อืม ก็เลี้ยงเด็กเลี้ยงอะไรอย่างนั้นนะใช่ไหม
ก็พาไปเดินเล่น
เอาเด็กมาเลี้ยงอืม
ไม่ใช่ค่ะก็
เลี้ยงอะไร
ดูแลกระเป๋าให้อ่
อ๋อดูแลกระเป๋าให้
อ๋อดูแลกระเป๋าเขาเรียกว่ารับฝาก
ใช่
อ๋อรับฝากเลี้ยง
เลี้ยง ฝากดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ฝากดูแลไว้ก่อนเดี๋ยวมีตังค์จะมาเอาคืนอะไรอย่างนั้นน่ะเหรอ
เออใช่
นี่สวย
อ่ะเขามีวินเทจด้วยร้านนี้ไม่ได้มีแค่
อ่า
โอ้ยจริงเหรอ
ของใหม่ของนิวมีวินเทจ
เป็นวินเทจ
วินเทจเนี่ยชอบอย่างหนึ่งคือทองมันแบบมันสดอยู่เลยอะ
ด้วย อ๋อ
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยป่านนี้
ไปก่อน
ซีดไปแล้วชาแนลวินเทจนี่สดมากดูดิ
อืม
อืมเออผมถามอย่างหนึ่งร้านเนี่ยฮะ
อ่ะ
ห้องน้ำมันมีที่ฉีดตูดไหม
มีค่ะครูจะขึ้น3ชั้นเลยก็ได้มีทุกชั้นข้างบนจริงๆก็เป็นร้านนั่งเล่นได้
อ๋อมีทุกชั้นเลยใช่ไหม ไอ้ที่ฉีดตูดอะไรมีไหม
ตั้งสติเราพูดเรื่องกระเป๋า
ฮะ อ๋อไม่พอดี
อันนี้เวลาทำงานเสร็จแล้วค่อยไปห้องน้ำตั้งสติก่อน
มันตุย มันตุยตุยเหมือนกัน โอเคอะทำรีบๆดูให้เสร็จไป
ต่อไปเราจะมาเช็คแท้ปลอมนะคะก็คือ
นี่ค่ะ
PCF บุกร้านไหนนะคะเราต้องมีการเช็คแท้ปลอมที่นั่นเพราะว่าถ้าเกิด
เออ ไม่ชงไม่เช็คทั้งนั้นเนี่ย
ใจ
เช็คอะไรอีกอะ
กัดลิ้นไว้
เช็คเองเหอะเช็คก่อน
ไม่ใช่ เช็ดตูด
ไม่แต่ ไอ้ มันที่ฉีดตูดมันแรงอยู่นะเพราะว่าผม ชอบไอ้ที่มันฉีดแรง
เดี๋ยวเราจะมาเช็คแท้ปลอมนะคะว่า
ๆโอเค
จะสุ่มเช็คเนี่ยมีประมาณ100กว่าใบเราจะเช็คว่าแบบมีใบปลอมผสมไหมเพราะเอาพูดตรงๆนะคะว่าลูกศิษย์ TCF ถ้าจะให้เรามาเยี่ยมชมร้านต้องไม่มีของปลอมนะคะเพราะเดี๋ยวเสียชื่อเพราะตอนนี้ TCF ค่อนข้างมีชื่อเสียง
เสียชื่อแน่นอน มาก
จริงเหรอใครบอก
อวยกันเองนี่เนี่ย
เห็นพูดอยู่กันเองอ่ะเราจะมาสุ่มเช็คแล้วกันนะขออนุญาตนะคะเราจะมี
เออ
เชิญค่ะได้เลย
การเช็คนิดนึงถ้าเจอของปลอมนะคะพูดตรงนี้เลยนะเราจะยึดใบประกาศทันที
ค่ะ
เราขอยึดใบประกาศทันทีนะคะโอเคค่ะ
จะฉีกทิ้งต่อหน้าแล้วเอาไฟเผา
ถ้าเช็คเป็นไงใบนี้ จะทำท่าตกใจ นี่ดูใบนี้มีชาแนลพี่ชอบรุ่นนี้
อันไหน
นี่นี่นี่มาดูใบนี้ให้หน่อยเพราะว่า อ๋อนี่โอ้ยทำไม เป็นอะไรพิษปลอมเหรอคะ
แพ้
แล้วไปตกใจทำไมเนี่ย
อ๋องั้นให้พี่ตกใจเล่นไง
ว่าหรือเปล่าเจ้าของ
นี่ลุ้นลุ้นเลยค่ะ
เจ้าของเขาก็ลุ้นอยู่เนี่ยตกลงแท้ไหมคะ
แพ้อยู่ครับ
อ๋อแท้อยู่
แพ้อยู่
อืม
อ่ะเช็คใบนี้ ไม่เป็นไร
เอาอีกแล้วเหรอ
ขนลุกมันปลอมเหรอ
ปวดต้องขี้นี่แหละ ปวดต้องขี้ พี่ ไม่ผมถามนิดนึงอย่างไอ้ที่เนี่ยฮะไอ้ที่ฉีดตูดมันมีใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะว่าน่าจะต้องไปแล้วล่ะ
ครูพีทไปทดสอบได้เลยค่ะ
ใช่ไหม
อุ้ยใบนี้แปลกใบนี้แปลกเอาไหมใบนี้
ที่มันอาจจะ
ใบนี้หายากครูอันนี้แบบหายากใช่ค่ะ
โอ้ยใบนี้หายากใบนี้ไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ
ไม่เคยเห็นแล้วสภาพยังดีด้วยค่ะดูแบบ
ลองสะพายดูคุณพิษน่ะ
อื
เก๋ๆไว้ไปตีกอล์ฟนะคะใช่ไหม
ม เท่าไหร่
นี่สำหรับตีกอล์ฟหรือเปล่าเท่าไหร่คะ
อันนี้19,000
โอ้ย
โอ้ย
ถูกมาก
จริงเหรอ
ใช่ของหายาก
ชื่อรุ่นลันดอนนี่อะไรสักอย่างอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
จำผิดแน่นอน
ถ้าจำผิดให้ขึ้นเทคว่าจำผิดนะ
น่าจะจำ นี่จริงๆไว้ใส่อะไรดีเหมาะกับทำอะไรดีพิษอันนี้ปีนเขาปะ
ยังสวยเลยค่ะ
ก็เออ
ใช่ไหม
ก็ได้อะไรอย่างงี้ก็ได้
ยังสวยมากเลยค่ะ
รู้แล้ว ใส่ลูกไปแล้วเราก็ไปเก็บเห็ด
อะไร ลูกอะไร
ใส่ลูกลงในนี้ไงมีลูกอ่อนไง
อ๋อเหมือนพวก ไอ้นั่นอะนะเหมือนพวกว่าชาวดอยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ น่ะคุณแปมใช่ไหม
เอาลองดูลองดูค่ะลองดูนี้ใช่ไหม
คะเนี่ย พี่ชาวดอยเขาจะเอาลูกใส่ในนี้แล้วก็ไปเก็บเห็ด
ได้เลยอ่ะ ได้เลยเนี่ย
แล้วชาวดอยเขาจะมาซื้อหลุยหาข้าวแสงอะไร
เก็บใบชา
อ่ะโอเคเอาเข้าเรื่องดีกว่าว่าเนี่ยตั้งแต่เปิดร้านมาเคยเจอของปลอมบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยมีเลยค่ะคือไม่แทน้อยมากคือแบบเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็
มีบ้างไหม น้อยเนาะ รู้ว่าเราเรียน TCF มาก็ไม่กล้า
ไม่กล้าลองของ
อย่าให้เจอนะพวกของปลอมแม่ง
ใช่ค่ะ
ทำไมจะทำไมจะทำไม
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ไม่ได้เตรียมอะไรไว้
ค่ะ
นึกว่าจะตก
ขยันส่งยังและอะไรแบบเนี้ย
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็แบบชั้นดีทั้งนั้นอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ที่อยากให้ส่งไม่ยอมส่ง ฉันดีทั้งนั้นเนาะอืม
อ๋ออยู่ชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อืม
อ๋อชั้นดีหมายถึงว่าเป็นคนที่มีคุณภาพเรามาพูดถึงร้านดีกว่าว่ามีการทำอะไรที่แบบถูกกฎหมายหรือเปล่าว่ามีการจดทะเบียนสมรสหรือยัง
ชั้นสูงทั้งนั้น ก็มีทำ ไม่ใช่ก็ทะเบียนพาณิชย์
เอาไม่ใช่เหรอ เอาทะเบียนพาณิชย์
สมรสจะจดทำไมล่ะ
เพราะจริงๆการเปิดกับร้านกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะควรจะจดทะเบียนเป็นทะเบียนการค้าให้เรียบร้อยแล้วก็ค้าของเก่าแล้วก็อาจจะทำเป็นบริษัทเพราะว่าเราจะต้องเวลาเราซื้อขายเราจะต้องมีการจดรายละเอียดว่าซื้อมาจากใครใครเป็นที่มาจากไหนหรือว่ามีการ เขาเรียกว่ามีใบซื้อขายถูกต้องใบเสร็จถูกต้องแล้วร้านคุณแปมนี้มีจดทะเบียนพาณิชย์อะไรแล้วบ้างคะ
ของที่ร้านนะคะของเราจะจดบริษัทเลยค่ะทำในรูปแบบของบริษัทนะ
อ๋อ
อืม
คะแล้วก็จดแวต
อืม
แล้วก็จดเรื่อง
อ๋อมีจดแวกด้วย
ใช่ใช่ค่ะแวตซื้อแวตขายแล้วก็มีเรื่องของจด
อืม
ค้าของเก่า
อ่า
ขอใบอนุญาตค้าของเก่า
อืมอีกแล้ว ปั่นซาเล้งอยู่หน้าหมู่บ้าน
<laughs>
อ่าเมื่อกี้เห็นซาเล้งจอดของคุณแปมใช่ไหม
พวกกระสอบ <laughs> ใช่ค่ะก็พวกขวดกระสอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ขวดเปล่าๆเอาฝาออกแล้วก็บี้บี้บี้ให้มันแฟบๆอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวให้เป็นความรู้นิดนึงนะคะว่าการทำธุรกิจแบรนด์เนมนะคะสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยก็คือ1ใบค้าของเก่าเพราะว่า
ค่ะ
อืม
สินค้ามือสองถือว่าเป็นสินค้าของเก่ามือสองก็ต้องไปจดทุกคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยมือสองเป็นของเก่าด้วยเหรอมันเป็นของเก่ามันไม่ใช่ของใหม่ก็ต้องไปจดให้เรียบร้อย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไปจดทะเบียนบริษัท
ของมือสองทั้งหลายของมือสองทั้งหลาย
ข้อที่ 2นะคะจดทะเบียนบริษัทแล้วก็อาจจะมีทะเบียนพาณิชย์อะไรอย่างนี้ถ้าเกิดร้านสปานี้จะต้องจดเป็นอะไรคะ
ก็คืออยู่ในบริษัทเหมือนกันค่ะ
อืม
อ๋อเป็นการ
เป็นบริษัทเหมือนครบวงจร
บริษัททำความสะอาดนู่นนี่นั่นก็ว่าไป
หมายถึงซักรีด
ไม่ใช่ก็ทำความสะอาดกระเป๋านี่แหละ
อ๋อ
จะซักรีดอะไรอีกล่ะ
ถ้าเกิดเราเปิดร้านมาโดยที่ไม่จดเป็นทะเบียนบริษัทมันเป็นการเลี่ยงภาษีแต่อันนี้ร้านคุณแปมมีการจดทะเบียนบริษัทได้แล้วมีการเสียภาษีที่ถูกต้องในการค้าขายแบบนี้ไม่มีการแบบผิดกฎหมาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
นะ
ก็อย่างน้อยก็เขาเรียกว่ามีตัวตนน่ะ
อ่าใช่
ทำจริงจังมีปัญหาก็
โอนตังเข้า
มีปัญหาก็มาเคลียร์ได้ไม่หนีหายไปไหน
เพราะว่าเราต้องโอนตังเข้าบริษัท
อืม
บริษัทมีแหล่งที่ตั้งมีการจดทะเบียนเรียบร้อยไม่ใช่แบบบุคคลทั่วไปล่องลอย
ใช่ค่ะ
ใช่
ไปที่แบบไม่น่าเชื่อถืออันนี้ก็คือมั่นใจได้เลยว่ามาฝากเลี้ยงก็ปลอดภัยซื้อขายก็ปลอดภัยส่งสปาก็ปลอดภัยเพราะว่าบางร้านบางทีส่งสปาแล้วก็ของก็หายอย่างนี้ใช่ไหมร้านนี้รับประกันเลยว่าไม่หายแน่นอน
อืม อืม เอาของสปาเขาไปขายจำนำอะไรอย่างงี้ต่ออีกทอดนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่เธอ
ไม่เอาเหรอ
เออใช่
เอาเหรอ พอดีช่วงนั้นร้อนเงิน
อ่ะเราจะช่องทางการติดต่อเป็นยังไงบ้างคะฝากได้เลย
หลักๆก็คือเป็นเพจนะคะ Facebook ก็คือตามชื่อร้านเลยค่ะ Brandname by Sincere นะคะแล้วก็มี
อืม
IG มี Line Open Chat ค่ะ
อืม
ซึ่งทางอื่นก็ลองส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพจค่ะหรือมาที่หน้าร้านได้เลย
อืมอืม ได้เลยเนาะถ้าอยากจะลองสะพายก่อนอะไรก่อน
อ๋อหน้าร้านอยู่ที่ ร้านหน้าร้านอยู่ที่ไหนคะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็อยู่ที่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีนะคะ คืออยู่เส้นถนนติวานนท์เลยค่ะ
อืมอืม
ไม่ไกลจากเมืองทองมากนะคะ
อ่า อ่า
ก็หาไม่ยากเนาะเพราะว่าก็อยู่ตรงถนนใหญ่แล้วเลี้ยวมาแค่นิดเดียวก็จะเจอร้านคุณแปมที่อยู่ในโฮมทาวน์
ใช่
ใช
เท่าเป็นค่ะส่วนของโฮมออฟฟิศ
่ โฮมออฟฟิศ
อ๋อเหรอเออ
ค่ะข้างหน้า
ใช่ ข้างเดอะคิด
อืม
เดอะคิดคอนโดใช่ไหมเดอะคิดไลท์
ใช่ค่ะคือตรงนี้เขาจะเรียกว่าเสนาเวนีโครงการเสนาเวนิวค่ะ
ถ้าใครอยู่แถวๆเนี้ยพูดก็เข้าใจกันหมด
เดี๋ยวคิดคอนโด ใช่
เออมีอะไรอยากฝากกับคนที่ทำธุรกิจนี้บ้างไหม
หมายถึงเอาของฝากกลับบ้าน
ไม่ฝากพูดถึง
อ๋อนึกว่าจะเอาของฝากกลับบ้านมาตั้งไกลอ่ะ
นิดหน่อยก็เอานิดหน่อยก็เอา
ค่ะ หลักๆเลยนะคะ อันดับแรกคือความรู้ค่ะ คือคุณต้องแบบเหมือนต้องมีความรู้เนาะในวิ
อย่าบอกนะว่าจะปูมาว่าให้มาเรียน TCF อ่ะ
อ่า
อย่าบอกนะ
ต่างช่วยเหลือกันนะ
อย่าบอกอย่าบอกอ๋อ
อ๋อ
ก็คือทั้งเรื่องการแบบเช็คแท้ปลอมนะคะ การดูแลกระเป๋าคือเราต้องเป็นเนาะแบบบางทีลูกค้ามาแนะนำนะคะ
อืม สำคัญเนาะเรื่องนี้นะอือหือ
สำคัญมากค่ะ แล้วก็อันดับที่2นะคะคือเรื่องของ การทำให้มันถูกต้องนะคะถูกต้องก็คือ
อืมอืม
อืม
ทั้งเรื่องของอาจจะเป็นทะเบียนพาณิชย์หรือบริษัทนะคะ แล้วก็เสียภาษีค้าของเก่าทุกอย่างให้เบ็ดเสร็จให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็อันดับที่3ก็คือเรื่องของความจริงใจในการ
อืม
จำหน่ายสินค้าเนื่องจากเป็นสินค้ามือสองแล้วก็มีหลายเลนส์ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็
อือหือ
คือแบบแต่ละใบอ่ะเขาก็จะมีจุดเฉพาะของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบคือนำเสนอให้ลูกค้าเห็นถึงความจริงคือแล้วถ้าลูกค้าแบบ พร้อมที่จะจ่าย
รับได้อะไรเงี้ยตำ
รับได้อะไรเงี้ยมันก็
หนิอย่างงู้นอย่างนี้
สบายใจทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ขอบคุณนะคะวันนี้ก็ถ้าอยากให้ TCF Brand Name หรือว่า The Brand Bag ไปเยี่ยมชมร้านไหนก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะเราก็จะ
ที่ครูเจี๊ยบได้เลยเนาะ
ได้เลยได้ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเหรอมีเนาะ เออ เอากันนิดนึงค่ารถค่าลา
อ๋อเหรอ
เออเติมน้ำมันไม่ได้ว่ายเข้ามาเมื่อไหร่ล่ะเออ
จริงเหรอ โอเคค่ะ
โอเค วันนี้ไปแล้ว
ไปไหนอะบ๊ายบายไปขี้ใช่ไหม
บ๊ายบาย เออไปไหนไป เลิกกองเลิกกองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ